คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามา ตรวจด้วงบักพร้าวจ้ะ พอใส่แล้วกำลัง ตรวจอยู่ต้องมาตรวจทุกมื้อจ้ะพี่น้องบักพร้าวต้นใหญ่และแห้งอันตราย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นที่เสียหาย ไปตัดทิ่มเลยจ้ะ นี่พี่น้อง ต้นนี้งามงามเลยจ้ะนี่เบิ่งเหงามัน พอยายใส่แล้วปลูกใหม่แล้ว สองปีก็กลัวพี่น้องเสียดายอยู่ ไปตัดถิ่มเลยมันเจาะกิน ยอดมันแล้วก็มันเจาะเลิกลงเลิกลงพี่น้อง ด้วงสำคัญแห้ง นี่ปลูกใหม่จ้ะ ต้นงามๆ มื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดเด้อจ้ะที่ทายถ้ำพี่น้องยี่สิบแปดตุลาคม สองห้าหกสี่ พี่น้องทางสกลนคร เพิ่นคอมเมนต์มาว่าที่ลงคลิปกล้วยนะจ๊ะ ใส่ปุ๋ยหยังจะงามแท้เพิ่นว่า กะ เพิ่นคอมเมนต์มาถามว่าฝนบ่ตกบ่ทางเพิ่นตกแต่เมื่อคืนว่าซั่น ทางอำเภอน้ำยืนกะ ฟ้ามืดๆจ้ะ เมื่อคืนนี่ก็ตกลิ่นๆอยู่ตอนนี้เช้าแล้ว บ่ทันได้เห็นหมากเห็นหน่วยได้ย่างแย่งย่างเบิ่งจั่งซี้ก็มีความสุขแหล้วพี่น้อง แต่ว่าก็ เห็นต้นที่ตัดออกนั่นก็ใจบ่ดีปานใดแล้วจ้ะ ต้องมันกว่าเก่าอีกช่วงที่ แม่ไปลงนอนโรงพยาบาลแล้วก็ ช่วงจัดงานศพให้แม่นั่นล่ะพี่น้องมัน บ่ได้มาหลายมื้อ มันก็เจาะกินเบิดติละบาดนี้ ถ้าอยู่ไปต้นเดียวนึง เฮ็ดหยังพ่อใหญ่ไส้ คือจังเห็นถือมีด
กดกองงาซอย
โอ้
กองงา
ไม่กระต่ายตัวหนึ่งเหลือตัวเดียวนึงได้ยินบ่น้อพี่น้อง เว้านำกันเอา โอ้หลอก
แล้วก็กรีดซอยมันสด
เออเออ
ให้มันอากออก
อืม เพื่อหยังพ่อยังใส่นี่ เฮ็ดแบบนี้
เพื่อว่าให้มันสูงไว้
โอ้เฮ็ดให้บักพร้าวต้นเตี้ย ออกลูกตั้งแต่เจเตี้ยพี่ว่าสันซะเนาะ ลอกกาบมันซอยพี่น้อง จักเพิ่นเอิ้นอีหยังมันดอกนี่ ที่มันห่อนี่แหละ เห็นสีม่วงๆนี่ฟูรดานแม่นบ่เพิ่นใส่นี่
แม่น
เอานอนบ่อยู่แล้วต้องใส่ ตัวซอยแหละพี่น้อง
เสียหายไปหลาย
อืมเสียเวลาพร้อม เสียหาย เสียดายเสียใจ
ตายหลาย
<laughs>
หลาย
เสีย เสียหลายอย่างแฮงพี่น้องต้อง ต้องใส่สารเคมีมาซอยละบัดนี้ ฟูราดาน เม็ด เอามาวางไว้น้ำกาบมัน ปลูกก็เพื่อสิใหญ่เนาะ ปีสองปีผลได้พี่น้องนี่สองปีกลัวลังต้น
เพิ่นเพิ่นก็เอาเกลือเนาะ
อืมอืม
เกลือมันก็หว่านนี่นำ กันแมลงก็หว่านขึ้นขึ้นนำ
โอ้บ้านขืนยอดน้ำก็ได้แม่นบ่
กันอันนั้นแต่ว่าอย่าหว่านหลาย
โอ้
กันมดกันแมงกันหมู่
อืม
ศัตรู
อืม เอา มีดมาตัดตัดตัด เจียมันออก <laughs> เพิ่นเอิ้นอีหยังอะเพิ่นจั่งใส่
กรีด เยื่อเยื่อหุ้มมัน
เยื่อหุ้มมัน
กรีดกรีดออกจักหน่อยแล้วก็
อืม
กดกดลง
งะออก
เทื่อก็กดกดอยู่เรื่อยๆนะเราบ่ได้กรีดซอยมัน
อืม
กรีดแน่
ปีหน้าคือสิเริ่มออกจันทร์อยู่ดอกพี่น้อง ต้นก็สมบูรณ์ดีอยู่จ้ะ ใส่มาตรการเด็ดขาดแล้วบัดนี้ใส่เคมีแล้ว <laughs> ต้นมะพร้าวเสียหายได้ตัดถิ่มปลูกใหม่ ฟูรดานเม็ด
ซื่อๆเด้ออย่าตัด
<laughs>
ห้ามตัด
ห้ามตัดงามันบ่
อืม
งาตายทั้งไตกับว่าตัดแม่นบ่เพิ่นใส่
งาตายตัดได้อยู่แต่ว่าอย่าดึงออก
โอ้
ตัวนี้ให้มันตายอีหลีพุ่นล่ะ
อืม
แต่ว่าอย่าดึงออกตัดไอ้อยู่หมู่ตาย
ได้ยินบ่เนาะ <laughs> ติดไม้น้ำเจ้าของผู้เดียว
เราครับ
งา งาตายมันตัดได้แต่ว่าบ่ต้องดึงออกพี่น้อง ต้องลอกกาบมันออก คูระดานเม็ดกะ เพิ่นมีขายแบบ แบบอีหยังล่ะแบบ บ่มีสารตกค้างก็มีได้พี่น้อง ซุมื้อนี้ถ้ามีสารพิษร้ายแรงเขาก็แบนละสินค้าแบบนั้นพี่น้อง เกษตรกรชาวสวนเฮาเพิ่นใช้เพิ่นก็แบบ มีระยะเก็บเกี่ยวมีอันนี้นะพี่น้องมัน ก็ถือว่าปลอดภัยอยู่
อืมเรื่อง ก็ย้อนด้วงแล้วนี่เรื่องใบของเราแง่
อืม
ปาด นี่จังซี่นี่ก็ตัดได้
อืม
แต่ว่าอย่าดึงออก
โอ้ตัดออกได้ แบบนี้ใบแห้งๆข้างใต้
เจ้าของบ่ตัดบ่ดึงเลย
เห็นหลังสวนเพิ่นตัดหอดผีเด้ ตัดงาทั้งเทิงผีออกให้มันแปลน
อันนั้นก็คือคือที่แหละ
อย่าตัดเด้อพี่น้อง ผิดวิธีแล้วเพิ่นนะ <laughs> หกไก่มันหกอยู่นี่ล่ะ
ทางใบหลายแห่งดีคันมันกรีด
เออ
มันกรีดมันบังเขาก็เอาเชือกผูกดึงออกมา
จ้ะ
ใส่งาพี่ไว้ก็ได้
อืม
บ่ต้องตัดมันออก
อืม
สำคัญเลยล่ะ
อืมนี่พี่น้อง ใส่น้ำกาบมัน แต่ว่าว่าต้นใหญ่ไปซะแท้ก็บ่บ่กินดอกเบิ่งในช่อง YouTube เพิ่นว่า มันสิกินแต่ช่วงส่ำนี้ล่ะอายุมันสองสามปีนี่แหละพี่น้อง ปีสองปีสามปีนี่แหละ เห็นสวนใหญ่ๆเพิ่นเข้าไปเบิ่งนะจ๊ะ แต่ว่าเราก็ต้องป้องกันรักษาไว้ ค่ะมิฉะนั้นแล้วมันก็สิเป็นแบบต้นนั่นล่ะ นะ <laughs> เสียหายพี่น้อง เบิดฝุ่นกะ ขี้ไก่ก็หลายสอบอยู่จ้ะ ใส่ปีละสองสามเทื่อขี้ไก่ก็ได้ เทื่อละสอบละสอบ กว่าสิใหญ่
มันมาเข้มใส่ไปโลด
อืม
แต่เกลือมันคงเข้มกว่าหมู่ดอกยังใส่อยู่
จ้ะ อาศัยว่าเพิ่นได้ดูดกินปุ๋ยโดนนะพี่น้องใส่แบบ ขี้ไก่จั่งซี้รดน้ำให้ก็กินไปเรื่อยๆใบก็เขียวงามโดนจ้ะ ถอดยอดถอดยอดต่อกันเลยพี่น้องบ่ได้หยุดมันก็เลยใหญ่ไว
อันนี้ก็เฮ็ดให้รอบสอง
ลอกกาบใบออกนี่ให้นี่เทื่อสองจ้ะซอยเพิ่นนำ ให้บักพร้าวเฮา มาตั้งแต่เตี้ยๆพี่ละ หารอชมผลงานจ้ะพี่น้อง กสิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆแล้วฝนตกลิ้นมาอีกแล้วจ้ะนี่ เป็นอายฝนมาอีกแล้ว ปุ๋ยที่ใส่ก็เป็นอันนั้นล่ะพี่น้องเป็นขี้ไก่เด้อ พี่น้องเขาเขามาเบิ่งที่หลังอาจสิยังบ่ทันหู ใส่น้ำ พี่ละ ส่งพุ่มมันพี่ละรอบๆใบพี่จ้ะ ใส่เพราะว่าละล่อหางมันออกมานำพี่น้อง สำหรับน้ำในร่องนี่ก็สิมีตั้งแต่ช่วงหน้าฝนนี่แหละจ้ะ
ใส่ได้ทั่วเลยเลย ไก่ ต้นคู่ เพราะว่าหากทางฝั่งนั้นฝั่งนี้ มันออกมามันไกลกันพุ่นละหากมัน
ถ้าต้นใหญ่แล้วก็ย้ายเลยเนาะ
แม่น
หางมันจอดกันแหละ
เต็มให้เต็มเลย บ่ต้องใส่เหงา แต่คันใส่เกลือมันสิใส่แบบนี้
ปลูกบักพร้าวก็งามปลูกกล้วยก็งามได้พอใหญ่ใส่นี่ <laughs> เราดูแลดีพี่น้อง มาสวนทุกมื้อทุกมื้อจ้ะ บ่ได้ไปถ่ายคลิปสวนอื่นดอกจ้ะพี่น้องมาเฮ็ดเวียกอยู่สวนแล้วก็ ถ่ายคลิปสวนเจ้าของนี่ล่ะ กับพี่น้องเฮาก็อย่าฝ่าเบื่อกันเด้อจ้ะเด้อ พี่ทั้งปีก็เป็นกล้วยแล้ว มองว่างๆยาๆนี่ก็ปลูกบักแตงไทยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมันเป็นหน่วยจังสิพาพี่น้องเฮามาเก็บมาถ่าย ให้เบิ่ง คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่จ้ะฝนหย่อยมาแล้วพี่น้อง รักษาสุขภาพด้วยจ้ะเด้อปลายฝนต้นหนาวเลย ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมจ้ะลาท่านผู้ชมก่อนเพื่อใช่
สวัสดีครับ
จ้ะ หน้าพอกันไหมจ้าสวัสดีจ้ะ